สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านชิราคาวาโกะ เราตามไปดูกันดีกว่าว่า วันนี้วันที่2ของเราจะเป็นยังไง อ้าว หิมะตก ดีต่อใจมากค่ะ
นี่น้ำใสมาก ชอบระบบน้ำ
หิมะเพิ่งเริ่มตกหนักเมื่อคืน
ระวังลื่นด้วยนะ
เดินตามรอยเท้าข้างลื่นมากพูดเลย ลื่นนะ
สะพานไม้ลื่นมากนะครับ เพราะว่ารองเท้าเราไม่ใช่รองเท้าตะลุยหิมะนะครับ เป็นรองเท้าผ้าใบแบบเด็กแนวธรรมดา
เดินไปใช่ไหม
เราต้องเหยียบแรงๆ แน่นๆ
เฮ้ยตรงนี้สวยอ๋อ
พูดจาสุภาพด้วยครับ
เฮ้ยสวยว่ะ
เดี๋ยวจะไปดูปลาให้ได้วันนี้
หลบหน่อย เราถ่ายรูปตรงนี้ได้ไหม มันสวยมาก
นี่น้ำใสมาก ระบบน้ำเขา อยากเจอปลาไปเดินเจอปลาด้วยนะ
เราหลบคนข้างหลังเราไหม ถ่ายรูปตรงนี้ไม่ขากลับเดินกลับทางนี้
รอเข้าไปง่ายกว่า
ก็พี่ไลฟ์อยู่อะค่ะ
อะไรชมหมู่บ้านอะ
ไหนอะ
ปลาอยู่ตรงนู้นเลยไม่ได้อยู่ตรงนี้
ง่วงตรงไหนอะ
ข้างบนนู้นไงที่เราเดินน่ะ
เพราะว่าบ้านเนี้ยหลังคามันยังไม่ขาวเท่าไหร่
หลังคาไม่สวย แต่ว่าหลังคาเนี่ยติดหมดแล้วเนี่ย
หลักสังกะสีไงแต่ถ้าเป็นหลังคาแบบเนี้ย ยังไม่ค่อยมีหิมะเท่าไหร่เพราะว่าความชื้นมันถูกดูดลงไปในฟางหรือเปล่า
ไม่รู้
คิดซะว่าฟางแล้วกันมันความชื้นมันดูดลงไปว่าหิมะยังตกไม่แรงมาก แต่ก็ทำให้เราได้ภาพดีๆเต็มไปหมดเลยไปค่ะ ทำอะไรล่ะ
โอ้ยหิมะเข้าตา
เรามีเวลาเดินกันอีกประมาณแค่20 นาทีค่ะเราก็ต้องเดินกลับแล้วเพราะว่า รถเรารอบเที่ยง25
หิมะเข้าตาเจ็บ
ตอนนี้เรากำลังเดินสวนกับลมอยู่ เห็นหิมะไหมในกล้องอ่ะ
เห็นฮะ
นี่ค่ะ น่าจะเป็นฟาง ไหมอ่ะ
ฟาง
ฟางเป็นยังไงมันแต่ว่ามันเป็นรูๆด้วยนะ แล้วก็มีตะไคร่ขึ้นเต็มไปหมดเลย
หิมะเข้าตาเจ็บเหมือนกันนะ
จริงๆ ถ้าใครวางแผนดีๆ ก็3 ชั่วโมงอยู่นี่กำลังดี ถ้า2 ชั่วโมงจะดูรีบไปนิดนึง แต่ว่า เราจองรถไว้แล้วเราไม่อยากเปลี่ยน ก็กลับตอน ที่จองไว้ก็ได้
จะเปลี่ยนอีกเหรอไม่เปลี่ยนแล้วจะกลับไทยแล้ว หนาว
ก็คือถ้าเรากลับไปเราก็ไม่มีอะไรทำนอกจากไปเอากระเป๋าที่โรงแรม กินข้าวที่สถานี แล้วก็รอขึ้นรถไฟกลับสนามบินตอน4 โมงเย็น จริงๆก็ เลือกตอน5 โมงเย็นได้แต่ว่าเราเผื่อแบบมีอุบิเหตุอะไรเงี้ยอาจจะเปลี่ยนแผนทัน ก็เผื่อเวลาไว้ดีกว่าเนาะ
ดูหิมะต่อ
เมื่อคืนขอพรพระเจ้าให้พัฒนาไม่ฝนมันไม่ได้ขอให้หิมะตกแต่หิมะตก อ๋อยังไม่ได้บอก เห็นต้นไม้นั้นไหมคะ ที่เขาดามไว้เป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม ในกล้องเห็นไหม เออ มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ ที่คนแถบคานาซาวะเขาจะทำไว้คือ เขาจะไว้ดามไม่ให้กิ่งไม้หัก เพราะว่าเวลาหิมะตกฝนตกอะค่ะ ต้นไม้มันจะชื้นมาก เขาก็จะไว้ดามไว้เป็นทรง แล้วก็ตกแต่งไฟไปด้วยในตัวในหน้าหนาว ตอนนี้หิมะพัดเข้าหน้า
เสื้อ Uniqlo ธรรมดาก็เอาอยู่แล้วครับ แล้วก็ใส่ body fit นักกีฬาไว้ข้างใน หิมะเข้าหน้าเข้าตาเจ็บมาก เมื่อไหร่จะเจอปลาของผมก็ไม่รู้ครับ ผมชอบระบบน้ำที่นี่เนี่ยดูหน้าบ่อน้ำทิ้งเขานะครับใสขนาดไหน เห็นไหมครับ อ๋อนี่เนี่ยหลังคาขาว นี่ไงจ้าจ๋าหลังคาขาว พนายไม่เจอปลาเลย คือระบบน้ำทิ้งเขามีปลาอยู่ได้ด้วย
ปลามันแอบไปไหนมั้ง
มันหนาวเหรอ เนี่ยท่อน้ำทิ้งเขาเห็นไหมครับ คือใช้ได้เลยอ่ะ มันสะอาดใสมาก มันต้นคริสต์มาส
โพสต์รูปลงเฟซบุ๊กอ่ะ สุธีมาแซวว่า มุมมหาชนจริงๆ เอิ่มมาเชียร์ให้ถ่ายมุมไหนคะ มันก็มีมุมเดียวไหม จริงๆ ถ้ามีเวลาก็อยากจะเดินลงมาจากจุดชมวิวลงมาข้างล่าง แต่ว่ากลัวไม่ทัน
คนไทยมาเยอะเหมือนกันนะครับ มานี่เจอคนไทยตลอด
เราจำไม่ได้ว่า บ้านโอ๊ย
ไม่กางร่มเพราะว่าอยากเปียก
มันไม่ได้เปลี่ยนเมื่อวานเปลี่ยนนะฝน
เมื่อวานมันฝนตก พัฒนาเจอปลาแล้ว
ไหน
ฝูงเบ้อเร่อเลยนี่พัฒนาเราดูนี่บ่อน้ำทิ้งมีปลาด้วยไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะครับ
มีปลาด้วยด้วยว่าอะไรคะ
มีปลาได้ด้วยบ่อน้ำทิ้งเขา บ่งบอกถึงว่านี่บ้านคนเห็นไหมครับ อันนี้ก็ทางเดินแล้วก็เป็นบ่อน้ำทิ้งมีปลาอยู่ได้ด้วย น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลาหลบอยู่ใต้สะพานเต็มเลย
บอกว่ามันคือปลาเท้า โอ้เต็มเลยได้นะมันหนาว
ปลาเท้ากินได้เป็นหญ้าปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟก็กิน
ไม่น่าคือหุ่นไล่กา
<laughs> หุยเนื้อย่างหอมอ่ะ เนื้อย่างหอมมากครับร้านนี้ กินเตะจมูกที่สุด300 เยนเองอ่ะ เนื้อย่าง450มีปลาเหมือนเดิมปลาแม่ลูก ไป
อะไร
ขอดูหน่อย
200
Or why he have dasher
อ๋อ
and
เนื้อไง
ไม่เอาถ่ายรูปแล้วค่อยกินเดี๋ยวกลับไปกิน
ดูเฉยๆก็ไม่ได้
ไม่ได้
ลูกพับลูกพับลูกท้อ ลูกอะไรสักลูก ไปรษณีย์
นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนจุดชมวิวที่เมืองฝั่งด้านล่าง เรามาที่นี่เป็นวันที่2แล้วนะคะ เมื่อวานเรามารอบนึงก็ ฝนตกก็ภาวนาว่าให้มันตกหนักๆตกนะคะแล้วก็จองตั๋วมาวันนี้อีกหนึ่งวัน ก็เป็นอย่างที่เห็นหิมะตกหนักมากได้วิวดีสุดใจ แต่ว่าอากาศไม่หนาวเท่าเมื่อวานนะเมื่อวานหนาวกว่า โอ้ เมื่อกี้หิมะตกน่าจะตกผ่านหน้าตากล้อง
ผมถ่ายข้างบนเลยนะหิมะสวยมากเลยครับแม่วิว แม่บรรยากาศอะ นี่ที่เขาถ่ายรูปกันถ่ายแค่เนี้ยเหรอ
ใช่ขึ้นมาเพื่อนี้แหละ ขึ้นมาเพื่อเท่านี้เลย
เห็นแต่หลังคาเลยนะ
ใช่
ขาวๆ ภูเขา ดูในกล้องขาวหรือเปล่าไม่รู้ฮะ แสบหน้ามากหิมะเข้าปากเข้าหน้าเค็มดีจัง
เราเห็นใครๆเขาขึ้นมาบนนี้เราไม่รู้ว่า ตรงก้อนหินนี้มีอะไร อ๋อ มันก็จะได้อย่างนี้ค่ะวิวตรงนี้ เมื่อกี้มันจะไม่เห็นตรงใบไม้ล่างๆนี้ค่ะ ขึ้นมาสูงมุมก็จะ เอามุมนี้ก็จะสวยสุด
ยืน
มาถ่ายรูปค่ะ เราจะใช้การอัดวิดีโอไว้ snap เอานะคะ อุณหภูมิตอนนี้ 2 องศา อากาศที่จะหนาวที่สุดของวันนี้คือ-6 องศานะคะ สูงสุด ตอนนี้อยู่ที่2 0 องศา วันนี้ 2 องศาค่ะ
ลบแล้ว
เราอยู่ที่เมือง โอกิมาชิ ถ่ายรูปดีกว่า